ซื้อหมึกมาสองตัวครับ นี่ครับ วัดอืม อืมวัดรามมาแล้วครับปลากินหมึกครับ มาดูปลาอะไรกินหมึกเราครับไม่อยู่เป็นฟูงเลยฐานนี้เอาแล้วยู่แล้วเก๋ ยู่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 ของเก๋อยู่แล้วนะครับ เออดีดีดีได้เมฆกว่านั้นนะแน่ช่วย วัดอู้ ปลาอะไรอ่ะ มีปลากินคันสีฟ้าเราครับวัดครับอืม เบ็ดเบ็ดตาเล็กนะครับ เก๋สวิงเก๋ ไม่รู้แต่รู้แล้วว่าเบ็ดมือมือเล็ก น้ำขึ้นน้ำก้อนนะเนี่ย วันนั้นนานมาแล้วนะ วันนั้นนานมาแล้ว วันนั้นนานมาแล้ว ใส่เลย นั่นน่ะ นี่กี่พูดเสีย สวัสดีครับ สี่โมงสิบสี่ครับเจอกันคลองบ้านในไร่นะครับไม่ได้มาหลาย คลิปแล้วครับเพราะว่าไปตีเหยื่อปลอมอยู่นะครับปกติผมมาตกคลองน้ำกร่อยแห่งนี้ผมจะใช้เหยื่อเป็นกุ้งหรือปลาทูแขกหรือไม่ก็ปลาดอกหมากปลากระบอกนะครับแต่วันนี้ผมไม่เคยเอามาลองครับเลยอยากจะลองดูครับเป็นเหยื่อหมึกครับ ซื้อหมึกมาสองตัวครับ นี่ครับ ซื้อหมึกมาสองตัวลองดูครับเดี๋ยวตกหน้าดินแล้วก็ตกลอยทุ่นนะครับหัวหมึกนี่เดี๋ยวจะเกี่ยวหน้าดินนะครับแล้วก็เนื้อนี่จะเกี่ยว ตกลอยทุ่นดูครับมาดูกันครับว่าคลองน้ำกร่อยบ้านในไร่จะกินเหยื่อหมึกไหมครับเพราะปกติไม่เคยเอามาเลยนะครับลองดูครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับเอานุ่นได้ปลาแล้วครับ ปลาอะไรอะดอกหมาก น้องเก๋ได้ดอกหมากด้วยเหยื่อกุ้งแล้วนะครับเราตกเหยื่อหมึกครับถ้าไม่กินก็คือแห้วครับวันนี้ เออ ลองดูครับ เดี๋ยวคันหน้าดินผมจะใช้เกี่ยวหัวหมึกนะครับหย่อนไว้แถวนี้นะครับน้ำกำลังขึ้นครับหัวหึกเออ หัวหึกตกด้วยหัวหึกวันนี้ครับใช้หัวหึกตกปลาครับ อุ้ยแทงนิ้วเองแล้วต้องใช้ตาจิตติดปลาดิ นี่ครับ หัวหมึกหย่อนตรงนี้ครับ <laughs> หัวหึกหัวหึก หย่อนมันตรงนี้แหละกินไม่กินเดี๋ยวรู้ น้ำขึ้นใช่ไหม
คือนะ
น้ำขึ้นต้องย่อนทุนฟังนู่นนั่นเดียว เรียบร้อยครับหัวหมึกเกี่ยวคันหน้าดิน หย่อนไว้ตรงนี้ครับ หมุนหน่อยหมุนหน่อย เออลุงดิงลุงดิง มาครับ
โอ้โห
ตกปลาด้วยหัวหึก ตุใจไอ้เก๋ตุใจหัวหึก ปลาจะกินไหมหัวหึกเรา ไม่เคยเอาหมึกมาตกเลยในคลองนี้กินไม่กินนะเดี๋ยวรู้ เคอะคละเสียดีเดี๋ยววะ ดำไหม
ดำไหม
เออ ย้อนไปท้ายเรืออะไรที่น้ำมันไหลไปนู้นเดี๋ยวย้อนท้ายเรือดูก่อนก็ได้ครับน้ำมันไหลเข้ามาทางเรือนะครับ ไป
นักของไง แล้วจะกบปล่อยแฝงชิบไหม
หวา
เจ็บท้อง
ร้านหรือว่ามินิมาร์ทนะ เก๋ต้องไปซื้อมินิมาร์ท
หาใครของนี่
ตอนทำร้านแพงไง กินอีกแล้วครับอะไรวะนี่นู่นว่าพาวิ่งวันนี้แล้วเก๋ พาวิ่งวันนี้แล้วเก๋ พาวิ่งมาแล้วนะครับอะไรอะนี่ วิ่งเร็วแล้วมัน
เอาข้างหลังเขียวนี่
เออน้ำข้างหลังก็เฉียว ยึดแล้วเท่าวะ น้ำข้างหลังเฉียวมาเลยใช่ไหม หยุดแล้วนะครับไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวรอดูครับ มีปลาเล่นเหยื่อหมึกเรานะครับปลาไล่ตอดเหยื่อหมึกไม่รู้เก๋ แต่นี่เบ็ดใหญ่ถ้าปลาเล็กมาซิด ถ้าจากวูดก็ได้รู้กันเนี่ยปลาไล่กินหมึก ตอดใช่ไหม เอาโกก็ตอด เอาเร็วนี่ครับนี่ครับ กินเหยื่อหมึกเราอยู่นะครับ งั้นน่ะตอดปลาเลยว่าดอกมะตัวเล็กๆไหนเลยเก๋นี่ข้างหลังนี่ นู่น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  นู่น เออกินหมึกด้วยเว้ย นี่ครับเล่นเหยื่ออยู่นะครับ มีปลาเล่นเหยื่อเราอยู่นะครับมีปลากินหมึกเราด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้คันนี้ย้อน เอาคันนี้ย้อน เพื่อเป็นปลาดอกมากปลาได้ได้รู้ต้องย้อนได้ถึงพื้นเดี๋ยววะ พื้นไหมลองถึงก็ได้ เออปลาอะไรวะ เอาเหยื่อมด เอามึกอย่างมดเลยเก๋ <laughs> ได้วะ หมึกยังหมด อะไรวะ ขี้ตังมึงเอาเป็นฟูงเลยนี่เก๋ รอดแรงแล้วมัน หรือว่าป่าทราย
มาหัว
เออถ้าป่าทรายดีอะ แต่ว่าก็วัดมาได้ไหมทุนมันนี่ก็วัดทวนมันนี่วัดยะอย่างไรเวลามันวิทยะ วิทย์อืมอยู่แล้ว
อืม
รุด ขี้ตังว่ะ
ตังกี่ตัง
เออ
โหเลย
ปลาขี้ตังนะครับกินหมึกนะครับเหลือเชื่อครับ ว่าไปแล้วเป็นฟูกเลยนี่
โหกันนะ
เออปลาขี้ตังนักขึ้นเลย เอาไม่เอาไม่ ขี้ตังนะครับเป็นขี้ตังนะครับเนี่ย เป็นฟูกใหญ่เลยเก๋เนี่ย
หนาวของง่ายของดีนะ
อืม
นี่หนาว เดี๋ยวกันนะ
วัดอืม อืมวัดรามมาแล้วครับปลากินหมึกครับ มาดูปลาอะไรกินหมึกเราครับโอ้พาไปนู่นแล้วโอ้ขี้ตังหน้าแห้ง เก๋ ไอ้ไอ้นั่น มาวิ่งขี้ตังหน้าแห้งกินหมึกนะครับ เหลือเชื่อครับ โอ้
โอ้ผมอ่ะ
ไม่ไม่คล้องไม่คล้อง เรียบร้อยขี้ตังหน้าแห้งนะครับกินหมึกนะครับตัวใหญ่ด้วยครับว่าแล้วปลาอะไรกินแปลกๆเออ ตังหน้าแห้งว่ะเป็นฟูกเลยนี่ ในที่สุดเราก็ได้รู้นะครับตอดอยู่ตั้งนานแล้วครับกินหมึกนะครับ เป็นปลาขี้ตังหน้าแห้งนะครับกินหมึกนะครับถุงหมานทำงานแล้วครับวันนี้ เหลือเชื่อครับผมไม่เคยเอาหมึกมาตกนะครับกับข้าวหนึ่งตัวมาแล้วครับวันนี้ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับ มันปลาขี้ตังหน้าแห้งครับกินหมึกครับเหลือเชื่อครับผมไม่เคยเอาหมึกมาตกเลยนะครับคลองนี้ ขี้ตังหน้าแห้งกินหมึก ขี้ตังหน้าแห้งกินหมึกท้องตายแล้วคืนนี้ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวคันคันสีฟ้าผมเปลี่ยนตาเบ็ดเป็นตาเล็กแล้วนะครับเออท้องอยู่นั้นเนี่ยนอนไม่รับแล้วทางท้องขี้ตังหน้าแห้งกินหมึกขี้ตังหน้าแห้งกินหมึกอยู่นั่นเนี่ยเดี๋ยว <laughs> โหลจิตเอากู <laughs> มาครับคันสีฟ้าลงหน้าดินเกี่ยว ใช้เบ็ดเบอร์เล็กนะครับ นี่ครับสายหน้ายาวหน่อยครับ อืมมันกินหมึกเฉยเลย ผมว่าแล้วตอดอยู่ตั้งนานครับไม่รู้ว่าปลาอะไรครับในที่สุดเราก็ได้รู้นะครับ เดี๋ยวต้องเกี่ยวนวดกับไข่มึกหน้าดี ไข่มึกก็ว่าปลาหน้าชอบ
โน้ตนะ
ไข่มันไงไข่มึกกัน ดูเก๋ตอแล้วเก๋
อืมอืม
ดูตอแล้วนะเก๋ เออ เอาตอนแล้วเก๋ มากินแล้วครับ วางปุ๊บตอดปั๊บเลย วัดไม่ยุ่ง อะไรวะ เออ พอลองนึกตอนเลยเอาเนี่ยตอนแล้ว วัดไม่ยุ่งเป็นฟูงเลยฐานนี้เอาแล้วยุ่งแล้วเก๋ ยุ่ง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 ของเก๋อยู่แล้วนะครับ เออดีดีดีได้เมฆไว้นานนานแน่ช่วย นานนานแน่นานนานแน่ เฮ้ยขาหักเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อย่ามุนฟื้นนะเปิดร้อยเอ็ดเปิดน้ำไม่ร้อยเอ็ดนึงเดี๋ยวขาหัก เปิดน้ำร้อยเอ็ดไม่ใช่นั่งซื้อตัวใหญ่นั่นนะ อ่าเขาบอกแล้วไหมว่านั่งซื้อมันดุบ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 ยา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  อู้ของเก๋หนังสือนะครับ โอ้ยมันกินแปลกๆเออ ที่ตั้งหนังสือมาหนึ่งแล้วครับ ตั้งรักก่อนตั้งรักก่อน เอาเหยื่อมุกเอาหมดแล้วเดี๋ยวชิ้นเดียว ชิ้นนึงเอาเอาเอา เอาลองแรกก่อน มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ใต้เรือนี่เก๋ ใช่ไหม ไอ้เก๋ กินใต้เรือนะ เออ กินแล้วเก๋ วิดอือ อะไรวะ ไม่ยุ่ง กลัวหมดแล้ว เออ หืม มันแจงตีนะวันนั้นเดียว มันอู้ มาแล้วยัง ไหนกันได้แล้วตัวเล็กแต่วะ โอ้มาอีกแล้วครับ ตัวที่สองครับนะ
ต้องตาเลย
อืมกินหมึกอีกแล้วครับ ตอนนี้ฝูงขี้ตังเริ่มเงียบแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาหัวหมึกเกี่ยว คัน สีฟ้า ลองดูครับ เบ็ดเล็กก็แต่ว่าขี้คานเปลี่ยนตาเบ็ดอะ เบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่ก็กินถ้าจะกินใช่ไหมเก๋ ถ้าปลาจะกินนั่นเบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่เขาก็กิน ปลาทั้งเรือแล้ววันนี้ มันเถวนนะฟุ้งเถวนนะ อืม ย้อนไปข้างนี้ได้ไม่กรีดกัน เดี๋ยวย้อนไปฝั่งนี้นะครับ เออ มาเนี่ย มันไอ้ได้กลิ่นไอ้เนี้ย เออ ไม่รู้ มีปลากินคันสีฟ้าเราครับวัดครับอืม เบ็ดเบ็ดตาเล็กนะครับ เก๋สวิงเก๋ ไม่รู้แต่รู้แล้วว่าเบ็ดเบอร์เล็ก ช่วยด้าช่วยด้า ช่วยด้า
ตังไง ตังเอาของไหนของไหนของโอ้แป๊บนึง
หัวหมึกนะครับเบ็ดตาเล็กนิดเดียวครับ
เอาสู้เอาสู้ สู้เอาสู้
ขี้ตังหนังสือ โอ้ขี้ตังหนังสือครับโอ้ เรียบร้อยครับกินหัวหมึกนะครับขี้ตังหนังสือตัวไซส์กิโลเลยครับ เบ้อเลยครับ <laughs> โอ้ตาย เป็นโลเลยเก๋ตัวนี้ โอ้โห ขี้ตังหนังสือครับตัวเบลเลอร์เลยครับกินเหยื่อผิว คันคันไรว่าตกหน้าดินในคันนี้ ตัวใหญ่มากครับเห็นไหมครับผ่านเลย โลกกลืนเลย ผมว่าคันนี้ เก๋ ใหญ่นัด ตัวเป็นโลนี่ก็หวะ ขี้ตังหนังสือครับไซส์กิโลครับตัวนี้ใหญ่มากครับกินคันสีฟ้าหน้าดินหัวหมึกนะครับนี่ครับ ตัวใหญ่ครับวันนี้ถือว่าเหยื่อหมึกอู้ตาย โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะครับ กลับแล้วนะครับวันนี้มืดแล้วครับ หกโมงครึ่งครับก็ เหยื่อหมึกเรานะครับจากที่ไม่เคยเอามาตกวันนี้มีผลงานนะครับได้ขี้ตังหน้าแห้งไปสองตัวขี้ตังหนังสือไซส์กิโลตัวหนึ่งครับใหญ่ครับตัวนี้ของน้องน้องเก๋ได้ขี้ตังหน้าแห้ง สองขี้ตังหนังสือหนึ่งเหมือนกันครับวันนี้รวมแล้วหกตัวนะครับ ก็ เป็นการทดลองอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติใช้แต่กุ้งกับปลาทูแขกเอาหมึกมาวันนี้ก็ยังได้ปลานะครับไปก่อนครับมืดแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ